สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ
ดูปากนะคะ
ดูปากนะคะ บอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่ special มาก ๆ นะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาฝั่งนี้นะคะ แต่ทุกคนอาจจะลืมหน้าลืมตาพวกเราไปแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวพวกเราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พวกเราคือทีม
หัวไม่แล่น พยุงไข่
พับจีพับจีพับจี พับจี
ตัวอะไรตัวอะไร
หวนหวนหวน เหาหงาย
หวน
เหาหงาย
เหาหวน
เหาหงาย เลอทัก
เลอเรือรอเรือ
รอเรือเลอ เลอ เลอเลอหนังยาง
ร้าย
กราด
ร้ายกาจ
ลาดยาง
ร้าย นักล่า
น
หวนนะหวนนะ
หวน
นักล่า
นอหนู
นักล่า
รอลิงรอลิงล่า
ล่า
หวนหวน
หวน
หวนยังไงอะ
ก้านกล้วย ก้านกล้วย
ฉันสวย
ก้านกล้วยกอไก่กอไก่ กอไก่ก้านกล้วย
5 4 3 2
ช่วงช่วง
ชอช้างชอจานชอช้างหอชอช้างฮะช้างจอชอช้างช่ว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 ง
ป้อมยาม
ป้อมยาม
แหงสวน
แหงสวน
โลกฝี
รถไฟ
รอเรือรอเรือรอเรือ
รอเรือ
โลก
โลก
ฝี เฮ้เฮ้
เ
นอนหนู
ข้ามอะไรวะ
สยอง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 
ไส้กรอก
สยองสอเสือสอเสือ
ชอสอเสือ
สยอง
สยอง
มันเทศเทศ
เทศ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ไข่จูคอควายไข่ควายคอควาย
ควาย
ไข่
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 จูจอจานจอจานจูไข่จู
ไข่ จู
จูอะไรวะสระอูไข่จูจูไข่จู หมอนดำ
หมอลำ
หมอนดำ
หมอดำ
อะไรวะอะไรวะ
คำผวน
คำขวัญคำขวัญ
นั่น
คะแนนเต็ม
หมดยังอ่ะ
เต็มแล้วคะแนน
เต็มแล้วเต็มแล้วโอเค
เต็มแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วครบแล้ว
5 4 3
เอายัง
2 1 go
ไป กระบวย
กระบวย
ชินจัง
จริงจัง
ชินจัง
ชิงช้า
ชินจัง
ชิงช้า
ชินจัง
ช้า
ชินจัง
ชิงจัง
ฝีปาก
ฮะ
ฝีปาก
ฝีปาก
กิมจิ
กิมจิทุก
เบิกบาน
พึ่งพา
เบิกบาน เบิกบาน
พระอาทิตย์
ริง
เฮ้ยนี่มันพี่นี่
ริงจัก
พี่บ้าพี่เลย
จักลิง
ลิง
จัก
ลิงเลียลิงลิงลบ
ลิงจักลิงจัก
ลิง
หวนหวนหวน
อ๋อหวน
ลิงจักลิงจักลิงจัก
ลิงจัง
จักจัก
ลิงจัง
ลิงจัก
จริงรักรักจริง
วันใหม่
วันใหม่
จอดำจอจอดำ
มันมีเส้นตรงกลางไม่ต้องผวน
ดำ
จอดำ
ดำดำ
จอ
ดำดำดอเด็กจอดำดอเด็กดอเด็กดอเด็กดอ
โจโดโด
เด็ก
จอ
ดำจอจอดำจอดำ
หัวยิ่งกว่าหัว
สัญญาณสัญญาณ
จันทรา
สัญญาณสัญญาณ
สัญญา
สัญญาณ
จัน
สัญญาณ
สอ
สอเสือ
สอเสือสัญ
ญาณ
สัญญา
สัญญาสัญญาสัญญา
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
จุ๊มเหม่ง
จุ๊มเหม่งซอมบี้
จุ๊มเหม่ง
จุ๊มเหม่งปะ
จุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่งอ่ะ
จุ๊มปะล่ะ
พี่มาจุ๊มเหม่ง
จบไหม
จุ๊มเหม่ง
จอจานจุ๊มเหม่ง
จุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่ง
จุ๊มแม่จุ๊มแม่อยู่
ไปดูแล้วไปดู
จุ๊มแม่
เมื่อกี้สัญญาณก็ไม่ได้ปะ
สัญญาณเมื่อกี้5 4 3 2 1
ไปทองกวาวคอควายทอทอทอทหารทอทหารทองทองกวาวกอไก่กอไก่กอไก่กวาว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 ทองกวาวกวาวกวาวตำรวจตำรวจ
ดีเลย
ดีดอเด็กดอเด็ กดอไก่
ดอเด็ก
ขอไข่
ดอเด็กดอเด็ก
ดอเด็ก
ดีเลลอลิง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 ดอ
ลอลิง
ดอเด็ก
ลอลิงลอลิง
ลอลิง
ดีเล ลิงดีเล ดีดอเด็กดี
อ่านปาก
อ่านปากอ่านปาก
ออ่าง
อ่านปาก
ตัวอะไร
ออ่างอ่านปากอ่าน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 ปากอ่านปาก
อะไรวะ
ออ่าน
ออ่าง
แล้วก็นอหนู
นอหนู
อ่านอ่าน
อ่าน
เอออ่านปาก
อ่านปาก
เออซากซอโซ่ซอโซ่ซอโซ่
ซอโซ่
ซาก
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 ผ้า
ซาก
หมวย
ซาก
ซากคำผวน
หมวย
ซากบวย
ซากหมวยหอหีบหอหีบ
หอหีบ
หมวยหมวยหมวย
คำผวน
หอหีบมอม้า
หอหีบมอม้า
หมวย
ซาก
หมวย
อะไรวะ
ยอยักษ์ยอยักษ์
ยอยักษ์
จบที่ยอยักษ์ซากหมวยซากหมวย
ซาก
หมวยหมวยหมวยหอหีบมอม้าม
อม้า
วอแหวนวอแหวนวอแหวนยอยักษ์ซากหมวยพี่โฮมพี่โฮมพี่โฮม
คอหอย
คอหอยเอาไปเข้าไปคอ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 ควาย
คอควาย
คอ
คะแนน
Micha ได้สองตลอดตลอดไป
จริงเหรอ
4 3 2 1
เลื่อนเลยเลื่อนอีกหัวข้อ หัวข้อ
หัวข้อ
ถูกไปเป็นเทน
Ultimate Humungousaur.
เป็นเป็นไม่ใช่เป็นเทนกินข้าวกินกินข้าวกินข้าว
หมูเล็กอะขอโทษ
ย้อนนิดนึงย้อนนิดนึง
อะไรนมสด
ดอม
นมนมนม
ดม
นม
ลม
นมนหนูนม
นมนม
สดสดนมสด
สด
สด
อะไรวะ
สำนึก
สำนึก
ถูกแล้วนี่สำนึกแล้วหวน
บวช
หวน
หวนหวนหวน
ทัก
ทัก
ทักทักทักรีทักรี
ทัก
ทักรี
ฮะรีรี
ทักรี
อะไร
หัว รอเรือ รักรักจริง
ทหารทหาร
ดมหัว กอไก่ก้มหัว หมดตี้หมดจี้หมดตี้หมดตี้
ใบ
ไปใบใหม่
บอไม้ใบ
ใหม่
ใบ
ใบ
ใบสั่ง
ไปจ้า
ไม่ใช่จ้าใบสั่งใบสั่ง
ไปจัง
ใบสั่ง
ฮะ
บอใบไม้
บอใบไม้
ใบสั่ง
ใบสั่ง
อีโก้
ฮะ
อีโก้
จิงโจ้
อีโก้
อี
อี
โอหานโอหาน
อีโก้
โอหานไปเลยจ้า
เวลา
อีโก้ อีโก้
หมดแล้ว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 
ฮะ
หมดแล้วหมดเวลา เลิกเล่นไปคือหูวิงเลย
เมื่อกี้ ทักรี
อ๋อ คือรู้ว่าฝั่งเราใครเป็น spy คือเขาถาม แต่ฝั่งนู้นอะมัวแต่ตลก Latin อะ คือลืมดูทุกอย่างเลย ตลก Latin มาก แต่สองคนนี้จะผิดมาปะ
หนูรู้สึกอาจจะแบบพี่ลูกเกดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีบางคำที่แบบพี่ภูบอกว่า ถ้าพูดคำเนี้ยเป็นแน่นอนแต่พี่เขาไม่พูดอะไรเงี้ย
ตอนแรกเล็ง Nana ไว้แต่ว่า
หลังๆ Nana ดูไม่ได้แล้วก็ดูแบบว่าไม่ได้ตลกไปกับไอ้จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งอ่ะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่
จุ๊บเหม่งอะจุ๊บไปล่ะ พี่มาจุ๊บเหม่ง จบไหมจุ๊บเหม่ง
จอจาน
แต่ Kaiwan ไม่น่าใช่ตอนแรกคิดว่าใช่ แต่ว่าพอตอนสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนจะไม่ใช่ พี่ Marmink เหรอ
พี่ Marmink
ไม่น่า Latin อะ
จำ Latin ไม่ได้ Latin คนแรกเลย
คนแรกเลย
Latin ไม่ก็พี่ลูกเกด Latin เพราะแค่รู้สึกว่าตอนแรกชีดูอินกับเพลงมาก แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆชีดูไม่ได้แบบ ชีดูไม่ได้อินกับเพลงตอนที่ถอดหูมาก็ดูไม่ได้แบบว่า react อะไรกับการที่แบบได้ฟังเพลงที่ชีดูชอบอ่ะ เพราะชีได้ฟัง YOASOBI แล้วเหมือนชีชอบเพลงนี้
เขาเปิดเพลงไอดอล
ไอดอลอะไร
YOASOBI กดบัตรคอนยัง
ปะ ตามนั้นไปคุยข้างนอกต่อ
รู้สึกว่าคนที่สงสัยคือ Niya กับเกลยา
เกียวยา
เขาว่า ยากเหมือนกันพอยากเหมือนกัน
เลยน่าสงสัย
แค่นั้นเลยพี่ไม่มีอะไร
ไม่มีสองยา
ก็เทปที่แล้วเป็นนิ้งขากับขานิ้งไปแล้วไงอันนี้ก็เป็น
เราใช้ trick เดิม
เราใช้ trick เดิมเราไม่อะไรมาก
จบแล้ว
หน้าพี่เขาขึ้นมา
แต่ขอพูดเขาจะช็อกหน่อยเด็ก BNK จริงจังมากโดยเฉพาะกัปตัน อันดับหนึ่งกับตำแหน่งกัปตันในของ BNK
คือดีนะที่ให้เขาเล่นก่อนเราจะได้แบบอ๋อเขาเล่นกันเบอร์นี้เลย
กับอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเทียบเท่าละเกลย่า
ลูกสาวของจริงลูกสาว
ลูกสาวเลี้ยงมากับมือ
พี่น้องกับเจเจอ่ะ เสียงแบบ
ระดับเดซิเบลเท่ากันสู้กันได้
คือแม้ว่าคนฟังจะเปิดเพลงเสียงเกลย่าก็จะทะลุเข้าไป
เสียงดังมาก
เป็นเบอร์ยอดอะแต่ว่าตั้งแต่แบบดูทัวร์นาเมนต์ของ BNK มาก็จะเห็นว่าแบบทีมนี้ค่อนข้างแบบตึงตึงเปรียบแล้วก็จะมีมีมตลอด
มีวิธีใบ้ของเขาด้วยแบบจอจาน
เนี่ย
ไก่ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยลองว่า
เรา พูดชอช้างนะแต่ไปมอม้าเลย
อาจจะต้องกลับมาทาง
ภาษาไทยอะไรนะภาษาไทยล้มลุก
ลื่นล้มความลื่นล้มทางภาษา
ล้มลุกไปอยู่กับฮูปเลย
ความล้มลุกทางภาษา ประมาณนี้ประมาณนี้
เข้มข้นมาก
จริง
ตัวร้อนเลย
บอกเลยว่าแมตช์นี้คือแมตช์ special จริงๆ เพราะว่าแบบมันแบบสูสีสูสีสูสี ไอ้เฮ้เฮ้นั่นเนี่ยคือถ้าไม่ออกท่าทางความแบบว่าเล่นใหญ่อะคือยังไงมันก็เดาไม่ออกไปคำว่าแห่นั่นเฮ้ยแต่รู้สึกฝั่งนี้ได้คำแบบว่าตลกตลกเยอะ
หมวดตำรวจเยอะ
หมวดตำรวจเยอะ
มาก
จริงเดี๋ยวก็ไปสั่งเดี๋ยวก็จ่าเฉย
แล้วก็มีเกี่ยวกับเกมด้วยป่ะลงแรงเล่น
ตี
ป้อม
อ่ะรู้สึกไงบ้างแบบว่าแข่งทัวร์นาเมนต์มาแล้วแบบว่าผ่านมาแล้วมาเจอนี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
คือรู้สึกว่าของฝั่งซีเจมอ่ะมันจะเป็น feel แบบสาวเหนือแบบตอนยอนอ่ะมันจะแบบว่าไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากขนาดนั้น
ไม่คิดว่าแบบว่าพี่ฮุกกับเกียวยาจะแบบ
เต็มที่อ่ะ เต็มที่
ไม่แต่ Latin ก็ไม่ใช่ย่อยนะ
Latin เธอก็ เบนเทน
น่าจะเป็นส่วนน้อยในวงเหนือที่เป็นแบบนี้
ใช่เป็นตัวแทน
แต่แบบเหมือน BNK เขาซ้อมกันทุกวันในห้องแบบว่า ห้องซ้อมเต้นก่อนใช่แบบดูเซียนมากอ่ะ
BNK งงเลย Latin พูดอะไร
ไม่ก็คือดูเซียนไงดูเซียนเกมนี้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเหมือนซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นแล้วขอดูคะแนนหน่อยครับ
เราต้องทาย spy กันปะ
ขอคะแนนก่อนจะได้แบบรู้ว่าเราจะจริงจังกับการทายไหม
สูสีมาก
แบบอยู่ที่ทาย spy เลยอะว่าถ้าเกิดแบบ
ทายถูก
มา
จริงจังมากโอเคเอาฝั่งนู้นก่อนก็ได้ค่ะแคนดิเดตคิดว่าใครสองคนของ CGM ที่เป็น spy
คิดว่า Latin
คิดว่า Latin กับพี่ลูกเกด
ทำไมอะทำไมถึงคิด
เราเป็นสองคนที่โดนทายเป็น
เออใช่สองคนนี้
จริงเหรอ
ใช่ทุกตาเลยนี่แหละก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าถ้าเขาไม่เคยเป็นเขาคงต้องได้ลองเป็นรอบนี้ปะ
ส่วนฝั่งเนี้ยคิดว่าเป็น Niya กับเกียวยา เพราะว่ามีคำว่าย่าเหมือนกัน
คือเราใช้หลักการทายแบบ
ใช่
ย่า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 
ใช่ก็เลยรอบนี้ก็เลยเป็น Niya เกียวยา ดันย่าเหมือนกันนะสิก็เลยเอาเลย
เสียดายเนาะเราไม่ได้ชื่อ Hoop กับมุก
ไม่งั้นก็จะเลือกแล้วไง
คิดว่าไม่ใช่พี่ Marmink แต่ออกแล้วหนึ่ง คิดว่าไม่ใช่ไข่หวาน
เงียบๆนะครับคนเนี้ย
สนุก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 
ไม่ชอบมองตาคุณ
อะไรอะไร พี่ลูกเกด
ถามทีมก่อนลูกเกดไหม
ได้ค่ะ
ขานหน่อย
จากประสบการณ์ทุกครั้งที่ไม่เคยทายผิด
ทีมเราไม่เคยทายมันจะมีหลุดมาแบบฝั่งนี้บ้างไหม แบบทายแคนดิเดตสองคนแล้วเปลี่ยนมาเป็นแบบ
เอ๊ะหรือ Hoop หรือเปล่านะ
ฟังจากเดซิเบลวัดจากเดซิเบลไม่น่าใช่
แต่ Hoop ก็น่าสงสัยนะเนี่ย
ลองเลือกดู
ได้ Hoop เหรอ
นี่พยายามทำตัวมีพิรุธสุดๆละ
รู้สึกเหมือนกัน ใช่ไหมทุกคนว่า Hoop น่าสงสัยปะ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะเลือก ถ้าจากสัญชาตญาณ
เหมือนจะโดน
คิดว่าคนที่เป็น spy คือ Niya ฮะทำไมหรอคะสัญชาตญาณมันบอก
คุณลองบอกสัญชาตญาณว่าทีมคุณใครจะเป็น spy หน่อย
อยากรู้ว่า
เอาหาทีมก่อนหาทีม
คิดว่าปากแล้วแหละ
เนี่ยเนาะชัวร์ ถ้าผิดหน้าแตกยับเลย
สนุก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 
เดี๋ยวซีนต่อไปเราจะให้ spy ยกมือนะครับคนที่เป็น spy
แท้ พี่ก็ยกมือ
โอเคมานับสามนะเป็นแบบนับสามหนึ่งสองแล้วพอสามก็ยกมือ
อย่าบอกนะเป็นพี่แบบมิงอ่ะ พี่แบบมิงหนูร้องไห้อ่ะ
ไม่ทันแล้วนะจ๊ะ
มาหนึ่ง สอง
พี่ลูกเกด ถ้าจากสัญชาตญาณ Niya
หนึ่ง สอง สาม
โอเคทุกคนอาจจะงง
พวกเราพิมพ์
ฝั่งตรงข้ามอาจจะงงเดี๋ยวอธิบายให้ฝั่งตรงข้ามก่อน
ก็คือตอนที่แข่งรอบเมื่อกี้น้องพิมพ์แพ้น้องพิมพ์บอกว่าถ้าเกิดรอบนี้พยุงไข่ชนะจะเลี้ยงซูชิหมดเลย
พิมก็ว่าทำไมรอบนี้โคตรสู้
พยุงไข่ชนะแล้วมึง พวกกูทำได้ ขอบคุณมากรักเพื่อนนะจุ๊ก
ไม่แล้วคือแบบตอนที่เราแบบประชุมกันแล้วออกไปรอบแรกก็เห็นทีมนู้นเขาแบบปรึกษากันจริงจังมากเว้ยเราก็แบบไม่นะทำไมตั้งใจเล่นจังวะแล้วเขาก็หันมาว่าอ๋อเลือกร้านข้าวอยู่ใช่ รู้ละ
แชมป์เอาแชมป์เป็นของทีม
กินจื้อหนูตอนนี้ใช้คำว่าวางไข่ได้ยังคะ
วางจุดสูงสุดด้วยนะ
ตอนแรกคิดว่าพี่ฮุกจะรู้แล้วเพราะว่าคำสุดท้ายที่ทายอ่ะพี่ฮุกว่าถ้าคำนี้ได้นะ
คำว่าลง
ตอนนี้หนูไม่กล้าทาย
ไม่ใช่พี่ลูกเกดเหรอ จบแบบหนูอะพูดคำว่าถ้าเกิดคำสุดท้ายพูดอีกคำว่าลงแรงได้เป็น spy แน่
ใช่
แล้วเกียวย่าบอกว่ามันเป็นของพี่ลูกเกดเราก็เลยปักหลักไปที่อ๋อเป็นพี่ลูกเกด ถ้าได้ข้อนี้เป็น spy
ลอลิงลงลอลิงลอลิงลง
คือมัวแต่ตอนนั้นกำลังสนุกแล้วเลยลืมดู Latin แต่เหมือนแบบจำได้ว่า Latin อะพูดว่าแบบ enjoy กับเพลงมาก แล้วแบบพอระหว่างเกมหรือว่าตอนจบอะเห็น Latin ไม่พูดถึงเพลงเลยก็เลยแบบหรือว่า
เพราะว่าเก่งคำสุดท้ายอยู่นี่แหละได้คำสุดท้ายนะ spy แน่
โอ้แต่โคตรเก่งยอมรับเลย
คือจริงๆแบบว่าเราก็ได้ trick จากทีมนี้เหมือนกันเหมือนแบบคอควายกอไก่นี่ลองเอามาใช้บ้างจากจอช้างเป็นโมม้า
ไม่ช่วยอะไรเลย
เราทำไม่ work ไม่ work
เฮ้ยแต่พอมาเล่นกับทีมเหนือเสียง พอมาเล่นกับทีมเหนือเรารู้สึกว่าสนุกนะมันคือการแบบ
กระชับมิตร
กระชับมิตร กระชับมิตร ก็เนื่องจากเราถ่ายที่กรุงเทพนะคะ เราก็ขอเป็นเกียรติ ยกตำแหน่งและมอบอำนาจให้ทีมนี้ได้ฝากผลงานนิดนึง
ค่ะก็ขอฝากซิงเกิลที่ 8 นะคะของ CGM48 นะคะ Sakura Minna de Tabeta ค่ะ แล้วก็ยังมีเพลงรองนะคะอีก 3 เพลงนะคะ ก็จะมีเพลงอาริกาโตนะคะ แล้วก็มีเพลงReset ค่ะ ใช่แล้วก็เพลงที่ 3 นะคะ เป็นเพลง Generation Change ค่ะ เป็นเพลงเดบิวต์ของรุ่นที่ 3 ค่ะ ยังไงก็ขอฝาก CGM ด้วยนะคะ วางไข่ได้แล้ว ใช่ เราวางไข่ได้แล้ว
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณซีเจมากๆนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
กด
subscribe
และกด
กระดิ่ง
แล้วก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบในทีมพยุงไข่นะคะ ออนหน่อย ออน Super Thanks หน่อย
ฝากชาวพยุงทุกท่านนะคะ ใครที่ชื่นชอบในพยุงไข่ของเราเนี่ย ก็สามารถกด Super Thanks มาได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวพยุง อะไรวะเนี่ยขนาดนั้น
ให้น้อง Niya กับน้อง Galeya ออนมัมหมีหน่อยออนมัมหมีเร็วมัมหมีค่ะมัมหมีค่ะวันนี้หนูแพ้หนูขอ Super Thanks ได้ไหมคะ หนึ่งสองสามกัน
หนึ่ง มัมหมีค่ะ วันนี้หนูแพ้หนูขอ Super Thanks ได้ไหมคะ กดเลยกด
ทุกคนยอมได้หรอยอมได้หรอน้องอ้อนขนาดนี้
จริง เดี๋ยวเราจะมาดูกัปตัน Hoop อ้อนกันค่ะ
มามีค่ะ
ไม่ได้ Super Thanks แล้วน้องจะกินข้าวกับอะไรอะคะ เลยนะคะ
เราเล่นนะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไปแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ